สวัสดีครับ วันนี้ทัวร์ตามใจจะมาจัดกิจกรรมกดไลค์กด sub รับโชครวมเงินรางวัลรวม หนึ่งหมื่น บาท แล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นกิจกรรมกันที่หาดปากเมงหาดฉางหลางนะครับ เราจะออกจากในตัวเมือง ตอนนี้ก็ประมาณสัก เก้าโมงเช้านะครับ เดี๋ยวเราไปที่หาดปากเมงกันก่อนดูซิว่าเราจะออกจากตัวเมืองนี่ใช้เวลากี่นาที ไปกันเลยครับ เราเข้ามาถึงกันแล้วนะครับ กับหาดปากเมงนะครับ จะเห็นสัญลักษณ์เป็นเขาเมงนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาต ถอดแมสนะครับ เพราะว่าที่หาดเนี่ยมันไม่มีคนนะ มันไม่มีคนคนน้อยมาก แล้วก็มันก็โล่งอากาศก็โล่งแดดก็ดี นะครับนี่ขนาดฤดูฝนนะฮะ มันเหมาะสำหรับ คนที่กลัว ไม่อยากนั่งเรืออย่างเงี้ยครับ ก็เรามาเที่ยวชายหาด เพราะจังหวัดตรังเนี่ยมีพื้นที่ชายหาดแบบนี้ครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ยาวมากเลยครับ ฝั่งอันดามันเนี่ยครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ระยะทางกว่า สี่สิบ กว่ากิโลครับ ที่เป็นชายหาดแบบนี้ครับ เพราะงั้นท่านมาเที่ยวที่ไหนได้เลย แล้วเยอะแยะโล่ง ไม่วุ่นวาย นะครับ ผมเจอเพื่อนนะครับ ที่เขาทำทัวร์ทำเรืออยู่เรื่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาสักนิดนะครับทักทายเพื่อนหน่อย นะครับ มาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนี่น้องผานะครับเขาจะประจำอยู่เกาะกระดาน
กระดานครับ
ครับเกาะกระดานแล้วก็จะมีเรือนะครับให้บริการด้วย แล้วก็ทำทัวร์อยู่ด้วยนะฮะ
ทำทัวร์ด้วยครับ
เอมิกา
เตมิกาทัวร์ครับ
เอมิกาทัวร์ครับมาทะเลก็มาหาน้องผาได้นะครับผม น้องผาครับ ชายหาดของตรังเราเนี่ยระยะทางประมาณสัก
ตรงนี้ประมาณห้ากิโลครับ
ข้อมูล ช่วงช่วงนี้ห้ากิโลไม่แล้วแล้วทั้งหมดเลยของจังหวัดนะครับ
ของจังหวัดนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
ก็ประมาณสี่สิบกว่าครับผมว่า
สี่สิบกว่าแล้วครับ
ครับว่าผมจะได้ข่าว
ต้นยาวไปจากนี่จากตรงนี้ไปหาดราชวงศ์โคนครับตรงนี้แล้วก็ยาวไปยาวเลยครับ ไปถึงเกาะลิบง ไปอีกฝั่งหนึ่งก็ปะเหลียนเลย
นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านไปเที่ยวตลอนไปเรื่อยนะครับไปครับ ไปครับลานพยูน พยูนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดตรังนะครับเพราะว่าเป็นที่เดียวนะครับที่มีพยูนชนิดเดียวที่กำลังสูญพันธุ์อยู่ที่จังหวัดตรังนะครับจะมีมากตรงเกาะลิบงแล้วก็เกาะมุกแต่เดี๋ยวนี้จากการอนุรักษ์เนี่ยฮะเริ่มทยอยมีมากขึ้นจนมาถึงนี่นะฮะเขาบอกว่าที่ท่าเรือปากเมงก็เริ่มมีนะฮะเขาเคยเจอนะครับเคยเจอ นี่ครับพยูนเนี่ยเขาเรียกดูหยงนะดูหยงดูหยงแปลว่านางเงือกคือเขาอยู่เหมือนคนเลยฮะเลี้ยงลูกด้วยนมนะฮะท้องแล้วก็คลอดลูกออกมาแล้วก็ลูกก็ดูดนมนะฮะใช่เหมือนปลาทั่วไปนะฮะ ก็เลยว่าเป็นพยูน ดูหยงดูหยง นี่ก็นะช่วงที่เรามาถ่ายทำนี่เป็น เขาเรียกเป็นฤดูฝนนะฮะตอนที่เราเดินทางมาเห็นไหมฮะเราเจอฝนด้วยก็แป๊บเดียวเองครับพอมาถึงชายหาดก็ไม่มีฝนแล้วนะครับ ท้องทะเลก็โล่ง อากาศเย็นสดชื่นครับผมชอบนะแบบนี้นะผมว่า มันไม่ร้อนเกินนะใช่ไหมฮะ อ๋อมีคอปเตอร์ตรวจการด้วยฮะ ไปครับ ครับตรงนี้เป็นสะพานปากเมงนะครับมีอะไรแปลกอีกไหมคลื่นไหมคลื่นปกติมันจะซัดเข้าฝั่งแต่นี่มันซัดออกด้านข้างด้วยคลื่นที่ซัดเข้ามามันกระทบกับฝั่งนู้นแล้วก็เข้ามาฝั่งนี้อีกทีมันก็เลยกลายเป็นคลื่นกระทบฝั่งด้านข้างฝั่งนู้นก็จะเห็นว่ามีป่าโกงกางเยอะแยะเลยครับ โกงกางอุดมสมบูรณ์มากครับเป็นที่พักอาศัยของกุ้งหอยปูปลาเป็นฟักตัวนะครับ แล้วก็พอโตโตก็ออกสู่ทะเลเหมือนเดิมครับสวยมาก นู่นจะเห็นเกาะมุกนั่นคือเกาะมุกครับส่วนนู้นเกาะไห นะครับเห็นไกลๆนู่นก็เกาะลันตานะครับถามว่าทำไมที่นี่ถึงเห็นถึงเกาะลันตามันใกล้กันครับกระบี่กับตรังติดกันเลยเกาะไหนี่ถ้าอาณาเขตเนี่ยติดกระบี่นะฮะติดกระบี่แต่ถ้าไปจากท่าเรือปากเมงเนี่ยใกล้มาก นะครับแต่เกาะมุกนี่อยู่ในเขตการปกครองของจังหวัดตรังหลังเกาะมุกไปก็จะเป็นเกาะกระดานที่เราไปบ่อยๆนะครับ โอเคครับไปกันต่อครับ ครับระหว่างทางถนนเลียบชายหาดจะมีอุโมงค์ต้นสนเห็นไหมฮะ สวยมากแวะถ่ายรูปกันได้นะครับ ไปต่อครับ เราก็มาถึงสะพานฉางหลางนะครับเราจะเห็นมีหมู่บ้านชาวประมงเห็นไหมฮะที่นี่เขาจะทำประมงกันครับอาหารสดนะฮะใครมาที่นี่ก็เลือกซื้อกันได้นะครับส่วนฝั่งนู้นมาดูฝั่งนู้นฮะฝั่งนี้เราก็จะเห็นเป็นทะเล เราจะมีดอนทรายตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะฮะ เดี๋ยวพอน้ำลงเดี๋ยวเราค่อยลงไปชมกันนะครับไปครับ ครับแล้วเราก็มาถึงหาดฉางหลางครับอีกหาดหนึ่งที่ต่อจากหาดปากเมง นะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูที่สะพานฉางหลางที่เมื่อกี้เราอยู่บนสะพานนะฮะตอนนี้น้ำมันลงแล้วนะครับ ไปดูว่าตอนพอน้ำลงเนี่ยมันจะเป็นดอนทรายออกไปนู่นนะฮะเห็นไหมฮะ ไกลมากเลยครับเดี๋ยวเราเดินเราเดินไปถึงนู่นเลยครับ นะครับ ทรายขาวสวยครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเศษเปลือกหอยนะครับเดินก็จะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีมาก เดินลงมาหน่อยก็ จะเป็นทรายนะครับทรายเป็นทรายละเอียดครับ ที่นี่ สวยครับ บรรยากาศดี นี่ก็จะเป็นหาดเรียบไปเลยครับดูนี่ครับ อากาศดีจังเลย นู่นสะพานครับนู่นสะพาน สะพานที่เรายืนเมื่อกี้นะครับ น้ำแห้งเห็นไหมครับเมื่อกี้น้ำเต็มเลย ดูร่องน้ำเลยครับเหลือนิดเดียว ผมว่าไม่ตื้นนะ น่าจะลึกนะครับเพราะว่าเรือเข้าออกได้ครับ แต่ส่วนมากจะเป็นเรือหางยาว ของชาวประมงพื้นบ้านนะครับ ที่จะเข้าออกในร่องน้ำนี้ เขาเรียกว่าคลองฉางหลางนะครับอย่าลืมนะครับ กิจกรรมวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ไลซับรับโชคนะครับเราจะทำการสุ่มรางวัลสิบรางวัล โดยแบ่งเป็นสองช่องทางนะครับ ทาง ยูทูป ห้ารางวัลทางเพจห้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน บาทรวมเป็น หนึ่งหมื่น บาทสำหรับกติกานะครับช่องทาง ยูทูบ ก่อนนะครับสำหรับ ยูทูบ เนี่ยเพียงท่านกดไลค์ในคลิปนี้แล้วก็กด Subscribe สั่นกระดิ่งแล้วคอมเมนต์เป็นชื่อ เฟซบุ๊ก ของท่านเราจะได้ติดต่อกลับไปได้นะครับแล้วพอเราทำการส่งคอมเมนต์โดยเว็บสุ่มคอมเมนต์แล้วเราก็จะติดต่อกลับไปและโอนตังค์ให้ท่านตอนนั้นเลย นะครับสำหรับอีกหนึ่งช่องทางทางเพจนะครับในเพจใน เฟซบุ๊ก นะครับของทัวร์ตามใจ นะครับเพียงท่านกดไลค์ให้กับคลิปนี้ กดถูกใจให้กับเพจแล้วก็คอมเมนต์ ใต้คลิป โดยการติดแฮชแท็กทัวร์ตามใจนะครับแฮชแท็กทัวร์ตามใจ แค่นี้ฮะง่ายๆนะครับเราจะทำการสุ่มโดยระบบเว็บสุ่มคอมเมนต์นะครับแล้วก็แจกกันณวันนั้นเลยนะครับแล้วเราจะติดต่อกลับไปแล้วก็จะโอนเงินให้ณตอนนั้นเลย นะครับ เป็นการไลฟ์สดกัน นะครับเพราะงั้นติดตามกันแล้วหนึ่งสิงหานี้ นะครับไลฟ์สด สถานที่ที่ไหน ดูกันอีกที อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ หนึ่งท่านเล่นได้ทั้งสองช่องทางเลยนะครับไม่จำกัดครับเดี๋ยวเรามา รอชมพระอาทิตย์ตกด้วยกัน อย่าลืมนะครับชมคลิปแล้วสำหรับในเพจให้กด สำหรับในเพจให้กด สำหรับในเพจให้กด แต่สำหรับ ยูทูป ให้กด สำหรับ ยูทูป ให้กด สำหรับ ยูทูป ให้กด โอเค